แม่จ๋าพ่อจ๋าเสียงเอ้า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 นะคือเสียงคนงานนะ คนงานเขาดึงให้พร้อมกันนี่ขณะนี้เวลา 18 นาฬิกาจะ 19 นาฬิกาแล้วนะหนูยังอยู่ในทุ่งนาอยู่เลยนะ หนูมาหาถ่ายวิวสวยๆเนาะ สวยไหมจ้าแม่จ๋าพ่อจ๋ายุงก็เยอะนะยุงก็กัดยุงเยอะมากเลย อันนี้พิกัดตรงที่เขาสร้างสถานีรถไฟเลยนะจ๊ะแม่จ๋า เมื่อวานหนูถ่ายบนสะพานลอยใช่ไหมวันนี้ไม่ใช่นะวันนี้หนูมาอันนี้เลยเนี่ยพิกัดเนี่ยอยู่ในทุ่งนาเลยนะดูแม่ดูทางนะทางที่หนูมานะแม่ดูทางนะ ลุยหล่มลุยป่ามาเลยเพื่ออยากได้ยอดวิวอยากได้ทุกสิ่งทุกอย่างอะ <laughs> ที่สำคัญคืออยากได้ตังค์ <laughs> ก็เลยมาถ่ายแม่ดูทางนะที่หนูเข้ามามันเละมากตรงที่หนูจอดนี่ยังไม่เละนะ แต่ปกติมันเละมากเลยจ้าแม่จ๋า อยากให้แม่ดู เนาะ อย่าลืมแม่อย่าลืมอย่าทิ้งหนูนะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดอะไรให้หนูบ้างเด้อ หนูจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปนะจ๊ะแม่จ๋า เห็นไหมสวยงามไหมจ๊ะ อันนี้คือตัวสถานีเลยนะสถานีลพบุรีจ้ะอันนี้คือสถานีรถไฟลพบุรีเขาเรียกรถไฟรางคู่เหรอ เพราะว่า ตรงจุดอื่นเขาจะมาบนทางรถไฟเก่าใช่ไหมว่าแต่ลพบุรีนะมันเป็นวัตถุโบราณปางสามยอดแล้วก็ศาลพระกาฬไง เขาก็เลยเลี่ยงความแออัดเอามาไว้กลางทุ่งนาจ้ะ บ้านยายพินอยู่ห่างนี้เยอะไหมก็ไม่เยอะเท่าไหร่จ้าแต่ก็2 กิโลกิโล2 กิโลแหละจ้ะ แต่อยากให้แม่เห็นสวยๆจ้ะ อยากให้แม่เห็นสวยๆกันเนาะว่านี่ไงสถานีลพบุรีสร้างแล้วนะ จะว่าเห่อก็เห่อละนะลพบุรีไม่เคยมีไอ้สูงๆแบบนี้เนาะถ้าคนกรุงเทพเขาก็ กรุงเทพเยอะแยะแต่ลพบุรีเพิ่งมีนะจ๊ะ อันนี้ขึ้นอยู่กับตำบลโพตลาดแก้วนะตำบลโพตลาดแก้วจ้ะ ตำบลโพตลาดแก้วอำเภอท่าวุ้งจังหวัดลพบุรีจ้ะ ดูและแม่ดูนะหนูมาคนเดียวแล้วขี่มอเตอร์ไซค์มาเดี๋ยวหนูก็จะกลับแล้วนะแม่นะคงจะอยู่ไม่ถึงมืดนะ เพราะว่าทางมันลื่นมากๆเลยมันอันตรายด้วยแล้วแถวนี้ไม่มีบ้านคนนะแม่นะไม่มีเลยนะบ้านคนอะ กลางทุ่งแท้ๆเลย ที่ทำไปไม่ใช่อะไรหรอกแม่เอ้ยอยากดังเท่านั้นแหละ แม่ดูข้าวนะข้าวแถวนี้งามงามเห็นไหม อิจฉาคนทำนาเนาะแม่เนาะ สวยจังเลย จะถ่ายให้แม่ๆดูกันอีกสัก5 นาที คนงานเดินทำงานก็ยุ่ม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 อยู่นั่นน่ะ เราคนธรรมดาคงขึ้นไปไม่ได้หรอกเพราะมันไปเขตก่อสร้างอันตรายเราก็ได้แอบส่องอยู่ในป่านี่แหละ ได้เห็นแค่นี้ก็ดีใจแล้วเนาะแม่เนาะ ทอทอทอ ทุ่งนาแดนนี้คงไร้ความหมาย เสียงคนงานนะ อันนี้เขาเรียกถนนเลี่ยงเมืองนะบายพาสเลี่ยงเมือง ปากทางอยู่แยกสนามชัยแล้วไปปะต้นทางอยู่ตรงนี้แล้วก็ปลายทางอยู่ห้างโรบินสันจ้ะ ถนนที่วิ่งผ่านเนี่ย เส้นเลี่ยงเมืองจ้ะ โรบินสัน กับแยกสนามชัยจ้ะ